เพิ่มเพื่อนใน TikTok ไม่ได้ แก้ไขแบบนี้ สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ผมตุ๊กพิลมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ช่องนายตุ๊กสอนออนไลน์มืออาชีพนะครับ ช่องผมก็จะรวบรวมเอาเทคนิคการทำตลาดออนไลน์นะครับ แล้วก็แพลตฟอร์มเสริมที่สามารถสร้างรายได้บนโลกออนไลน์ได้เนี่ยมารวมไว้ที่นี่นะครับ เพื่อนๆสามารถเรียนรู้ได้ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ส่วนในวิดีโอนี้นะครับก็มาตอบคำถามจริงๆ ก็มีเพื่อนถามมานานแล้วไม่ได้ตอบสักทีนะครับ ก็คือเรามาเพิ่มเพื่อนใน TikTok เนี่ยแล้วตอนนี้มันกดเพิ่มไม่ได้ มันจะขึ้นว่าเพื่อนเต็มหมดสิทธิ์บ้างอะไรบ้างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการก็คือโดยพื้นฐานของ TikTok เนี่ยเขาจะให้เรากดติดตามเนี่ยนะครับเพื่อนได้นะครับไม่เกิน หมื่น คนก็คือตรงนี้ให้เราเข้ามาที่บัญชีฉันนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้นี่ครับ เห็นไหมคือบางทีเราอ่ะไม่รู้เราก็กดเพิ่มไปเรื่อยๆๆๆกดติดตามจนโอ้โหเนี่ยผมก็กดติดตามไปเป็นหมื่นเลยเห็นปะคือสูงสุดเนี่ยเขากดให้กดติดตามได้ หมื่น นะครับ ไม่เกิน หมื่น คนพอครบ หมื่น คนปุ๊บเราจะต้องทำยังไง เราจะต้องมาลบลบออกก่อนครับอ่าลบออกลบออกอ่าลบลบเขาออกเพื่ออะไรเพื่อเพื่อที่ว่าอย่างนี้ครับคือเพื่อนเราเนี่ยที่เขามากดติดตามเราเนี่ยแล้วเราก็ต้องกดติดตามเขาอ่าดูนะ ตรงนี้นะครับคือผู้ติดตามผมเอานิ้วจิ้มตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้คือเขามากดติดตามเราเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนไหนที่เขามากดติดตามเราโดยมารยาทเราก็ต้องไปกดติดตามกลับเขาถูกต้องไหมครับอ่าสมมุตินะสมมุตินะผมก็อ่าเลื่อนไป จะมีบางท่านที่ผมอ่าไม่ได้กดติดตามเขาเพราะตอนนั้นเนี่ยมันเต็มนะครับผมก็ไม่ได้กดติดตามอ่ะผมก็มากดติดตามเห็นไหมนะครับปุ๊บก็จะเข้ามากดติดตามได้อ่าอันนี้คืออ๋อบัญชีถูกแบนอ่ะไม่เป็นไรนะครับเขาบัญชีเขาถูกแบนนะไม่เกี่ยวกับเรานะครับเนี่ยปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็ต้องเข้ามากดติดตามไว้เพราะเขามากดติดตามเราไว้ไงแบบนี้เนี่ยนะครับเห็นไหมก็เป็นมารยาทนะครับเนี่ยเราก็ต้องไปกดติดตามให้เขาแต่เพื่อนๆสังเกตไหมพอเรากดติดตามปุ๊บตรงนี้เนี่ยยอดตรงนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมาลบยอดตรงนี้ออกลบนะครับปุ๊บเข้ามาเนี่ยเราก็เข้ามาดูครับว่าคนไหนเนี่ยที่เขาไม่ได้เป็นเพื่อนเราเห็นไหมครับเนี่ยเราลบออกเลยคือถ้าเขาไม่ได้มากดเป็นเพื่อนเราแบบนี้อย่างเงี้ยเรียกเป็นเพื่อนคือเราก็กดติดตามเขาเขากดติดตามเราก็คือเป็นเพื่อนกันแต่อย่างเงี้ยเราไปติดตามเขาเขาไม่ได้ติดตามกลับหาเราเรากดออกได้เลยครับเรากดออกเลยนะครับเนี่ยกดออกไปเห็นไหมยอดตรงนี้มันก็จะลดลงเห็นไหมครับเนี่ยคือเขาไม่กดติดตามเราก็ไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นเรากดออกครับเรากดเขาออกเนี่ยเราก็ไล่กดไปแต่ว่านะครับการที่เรากดออกเนี่ยนะครับก็แนะนำว่าเราเราอย่ากดติดแบบรัวๆนะครับค่อยๆกดไปเข้ามากดสัก เอาสักทีหนึ่งสิบถึงยี่สิบคนแล้วก็พักไปสักระยะหนึ่งสักสิบถึงยี่สิบนาทีแล้วเราก็ค่อยมากดใหม่อย่ากดรัวๆแล้วก็ถึงจะสิบถึงยี่สิบคนนี้ก็ไม่ใช่กดรัวปุ๊บๆเลยไม่ได้นะครับเดี๋ยวโดน TikTok บล็อกนะถือว่าพฤติกรรมคุณไม่ปกติ โอเคไหมอันนี้คือการทำในมือถือส่วนในในคอมล่ะทำเหมือนกันไหมในคอมก็ทำเหมือนกันครับเนี่ยเห็นไหมมันจะมีให้เรากดติดตามเนี่ยแต่ว่าในคอมเนี่ยมันจะทำไม่ได้นะครับเห็นปะในคอมเนี่ยมันจะไม่ให้ทำนะครับมันจะมีเนี่ยผู้ติดตามอยู่ตรงนี้ เห็นปะนะครับเพราะฉะนั้นวิธีละวิธีการลบก็คือเราจะสามารถทำได้แค่ในในคอมเท่านั้นไอ้ในมือถือเท่านั้นนะครับโอเคไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมีคนถามผมว่าเอ้ยแล้วในคอมทำได้ไหมนะครับในคอมทำไม่ได้นะ โอเคไหมเพราะวันนี้เอามาทำให้ให้เห็นเลยว่าเอ้ยในคอมทำได้ในมือถือทำ ทำอ่าในคอมทำไม่ได้ในมือถือทำได้นะครับก็ลองทำแบบนี้นะครับเราก็ไล่ลบไปเรื่อยๆ เนี่ยนะครับ เนี่ยเลื่อนไป คนไหนที่เราติดเขาเราไปติดตามเขาแล้วเขาไม่ยอมติดตามกลับหาเราเราก็ลบออกครับ ลบออกเอาอ่าส่วนท่านใดที่อยากเพิ่มผู้ติดตามอ่าอาจจะไปเรียนรู้วิธีการยิงแอดเพิ่มก็ได้นะครับอ่ะวิธีการยิงแอดเพิ่มเพื่อนเนี่ยผมสอนเอาไว้ อืมอยู่ตรงนี้ มุมมุมขวามือนี่นะครับมุมขวามือตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆไปดูเลยว่าวิธีการยิงแอดเพิ่มเพื่อนเนี่ยใน TikTok ทำยังไงนะครับคือถ้าใครที่ยังไม่มีเพื่อนไม่ถึง หนึ่งพัน และอยากมีเพื่อนถึง หนึ่งพัน เพื่อจะเอาไปไปไลฟ์สดหรืออะไรเงี้ยก็ลองไปดูวิธีการยิงแอดเพิ่มเติมเอาละกันเนาะโอเคนะครับอันนี้คือมาตอบคำถามเพื่อนๆที่บอกว่าวันนี้เพิ่มเพื่อนใน TikTok ไม่ได้เพราะว่ามันเต็มแก้ไขยังไงก็นี่เลยครับใช้วิธีนี้ โอเคไหมนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเลยนะครับเพราะฉะนั้นก่อนจะจบการบรรยายก็ฝากเพื่อนช่วยกันกดติดตามกด Subscribe ฝากกดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยจะเป็นพระคุณเป็นอย่างมากแล้วท่านใดอยากให้สอนอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาทำวิดีโอสอนให้ โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในครั้งต่อไปสวัสดีครับ